วันนี้มีเวลาว่างหนึ่งวันนะฮะก็ นั่งรถไฟจากดอนเมืองมาเที่ยวคลองบางหลวงนะฮะ ตอนแรกเข้าใจว่ามายากจริงๆแล้วมาโคตรง่ายเลยฮะ ผมใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็จากบ้านที่ดอนเมืองตอนนี้ผมอยู่ที่ริมคลองบางหลวงแล้วนะฮะ ผมมาวันศุกร์นะฮะ ก็นักท่องเที่ยวคนไทยไม่ค่อยมีก็จะมีพวกต่างชาติพวกอะไรนะฮะ บรรยากาศดีคนไม่เยอะฮะ ตอนแรกว่าจะลงนั่งเรือเล่นจอยโบ๊ทนะฮะคนละสามร้อยจะดูก่อนว่า จะนั่งหรือไม่นั่งฮะ ตอนนี้ขอเดินเล่นริมคลองบางหลวงก่อนนะฮะ ออกจากท่าเรือวัดคูหาสวรรค์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองบางกอกใหญ่กับคลองภาษีเจริญนะ ด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้าคือวัดปากน้ำภาษีเจริญนะ พระองค์ใหญ่ด้านหน้านะฮะ พระองค์ใหญ่มากเลยนะฮะ ตอนที่เดินเข้ามาตอนแรกที่คลองบางหลวงนะฮะ เห็นมีเรือวิ่งถามราคาแล้วก็เออ ไม่สู้ราคานะ พอมาถึงวัดคูหาก็ถามราคาน้องอีกทีก็มีราคาคนไทยนะ ก็เลยตัดสินใจนั่งเรือนะ สรุปแล้ว ไม่ผิดหวังอะ จะผิดหวังก็คือตัดสินใจไม่นั่งโชคดีที่ผมตัดสินใจนั่งนะฮะคือบรรยากาศในคลองคือบรรยากาศดีมากเลย ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระองค์ใหญ่สง่ามากเลยสวยมากๆเลยฮะ